กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้รวยวันนี้รวยนะครับ งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับคนสุราษฎร์นะครับ คนสุราษฎร์นะครับ ข้อมูลบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ คนสุราษฎร์นะครับสามตัวนะครับ เก้า สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม เก้า สอง แปด เจ็ด นะครับสองตัวนะครับ ข้อมูลบนนะครับ สอง แปด สอง เก้า เก้า แปด สาม เจ็ด เก้า สาม สาม แปด สองตัวบนอีกรอบนะครับ สอง แปด สอง เก้า เก้า แปด สาม เจ็ด เก้า สาม สาม แปด ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลล่างนะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ด้วยนะครับ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ด้วยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนสุราษฎร์นะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม สูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับ แอดแพนแพนพารวยนะครับแอดแพนแพนพารวยนะครับ สูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับ เด่นนะครับให้หลักสองหลักสามนะครับ ให้หลักสองหลักสามนะครับ หลักสองนะครับ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หลักสามนะครับ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สูตรสองตัวล่างเด่น หลักสองหลักสามนะครับ แอดแพนแพนพารวยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับ โค้งสุดท้ายแม่กทมนะครับ โค้งสุดท้ายแม่กทมนะครับ เลขบนนะครับ เน้นนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สามตัวเน้นนะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ชุดรองนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สองตัวนะครับ หนึ่ง ห้า นะครับ สามตัวนะครับ สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับ ลูกเทวดานะครับ ลูกเทวดานะครับ ให้หลักเก้ามานะครับ หวยซองนะครับ ให้หลักเก้ามานะครับ ชอบเก้าจัดเลยนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองลูกเทวดานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคนะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ รวย รวย รวยนะครับ